สบายดีตอนเช้าเนาะโถ Good morning พอจัง ได้กันมาปุ้ง ยาไปเบิ่งหมอลำมา ไปปลุกมา
สบายดีป่ะลุง
หัวงอนเด้ คือเป็นความเลยพี่น้องเอ้ย
อิหยังน่ะ
อยากเข้าบ่ไปกินกันเนาะ
ไอ้ซกมกเลยเด้อพี่น้องเด้อ หากระตื่นนอนสบายดี ซกมกเปื้อนเลยเด้อพี่น้อง ไปไหนลูกไผ ฮะไผ ป้าลุง สบายดี สบายดีป้าลุง Good morning เด้อ สบายดีวันพุธเด้อลูก ตอนเช้าวันพุธเด้อ ตอนนี้ก็เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศลงว่าจะเอาเฮ็ด เฮ็ดเวียกร่วมเนาะคือเฮ็ดวัดพี่น้อง นี่เนาะตาคือกันบ่พี่น้อง มีหลายคนว่าตาไก่คือกันเนาะกับตาออโต้ เสือน้อย อะเสือน้อยออโต้ อะเสือน้อยออโต้ ตอนลูกเลยพี่น้อง บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่เนาะเกิดมา ไก่คิดซุมื้อพี่น้อง คิดฮอดออโต้นี่ คิดเห็นออโต้นี่ บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่เนาะแต่ละมื้อ อยู่นำปู่นำย่าเนาะ นำอา ก็บ่แม่นว่าเพิ่นเลี้ยงบ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย แต่ความในใจนะมันคิดฮอดลูกธรรมดานะพี่น้อง ดีสุดแล้ว ดีกว่าอยู่นำเรา นำพ่อนำแม่อีกเนาะ เผลอเนาะ แต่ ความในใจเราเนาะ มันก็คิด คิดอะไรพี่น้อง คิดฮอดเนาะ แล้วก็คิดน้อยใจเนาะ น้อยใจ อั่น ตัวเองเนาะที่บ่สามารถอยู่นำลูกได้ เออ ถุงมือ อั่น เสื้อยาวกว่าแขนพี่น้องเอ้ย เสื้อยาวกว่าแขนมันก็เลยขัดแหน่ ดึงโปะนะ มาแล้ว ย่าซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย
สามพัน
สามพันบ่ ป๊าแพงแท้
พ่อเลือก
อือ สแกน เป็นหยังเป็นหยัง เก่านะ จะเก่าแล้วบาดนะ
ครับ
เออ มึงมีหยังกินนะมึง ให้ให้แม่งกินนะ เอาข้าวแม่งกินไหม เอาหยังกันแนวกินน่ะเผ็ดเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณ อ่า ท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาชม อ่า คลิปนี้เนาะที่มาให้กำลังใจออโต้เนาะ แล้วก็ ทุกทุกคนเนาะ ที่ อ่า มีความหวังดีต่อครอบครัวของไก่เนาะ แล้วก็ออโต้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้ทุกท่านเนาะจงมีแต่ความเจริญ มั่งมีเงินทองเมื่อหน้าเด้อ หยอกกับอ้ายเนาะ
บัตร
บ่ ฮะ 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 สี่เดือนพี่น้อง สี่เดือนกว่าเนาะ ออโต้นี่อายุสี่เดือนกว่า อ่า จับข้าวกินได้พี่น้องเอ้ย จับข้าวเหนียวเนาะ จะเข้ายัดเข้าปากเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ หามเกือบบ่ทัน ไปลูก ไปปั่นเกี่ยวไหม ไปเกี่ยวลงไหม พรุ่งนี้ก็ย่าซื้อให้พี่น้อง ย่า โอ้ยอีตนลูกเด้อพี่น้อง ออโต้ก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะไอ มันเป็นไอพี่น้อง โอ้ยลูก <laughs> บ่ได้ดังใจบิดเด้อพี่น้องเนี่ย มันมุนมัดหน่อยหนึ่งนะ บิดอย่างเดียวเนี่ย ท้าวนี่นะ ท้าวออโต้ขี้ดื้อ ขาไว้นะขากบว่าซั่น ขากบว่าซั่น ขากบบ่ ขากบขาเขียดนี่นะ ขากบขาเขียดนี่นะ น่ะๆๆดื้อ ให้บ่ได้ดังใจพี่น้องนี่โอ้โห ยันอย่างเดียวแล้วก็หงายท้องไปเลย จักเพิ่นเรียนมาแต่ไส จักเพิ่นได้มาแต่ไสพี่น้องเอ้ย ยันบ่อยากไปไสจะให้พาเลาะพี่น้องเอ้ย จะให้พาย่าง น่ายุ่งเขาแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มมาให้แล้วนี่ พูดพูดพูดบ่ได้ดังใจเพิ่น โอ้ย จักเพิ่นได้มาแต่ไสครูเขายังสิย่างเป็นยังสิไปเป็นพี่น้องเอ้ย เขาย้านเอาบ่ทันอยู่ น่ะน่ะน่ะ อายปลาลุงนี่ว่าฮะสิให้หยังลูกบ่ ฮะ พยายามสิให้หยัง อ่าน่ะบืนอีกแล้วโอ้โห อย่า ข้อยสิเอาเจ้าบ่อยู่เด้อลูกเอ้ยเจ้าเฮ็ดแนวนี้ หึ โดย เอาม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 าไปไปไป เออ ไปพี่น้องเอ้ย พาเลาะก่อน บ่อยากเอาเลาะปานใดพี่น้องมันต้องเนาะลมเนาะ ยามเช้ามีลมพี่น้อง
กีตาร์นะลูกกีตาร์นะลูก กีตาร์นะลูกละเบิ่ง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 พอเอาให้ ฮะ ฮะ
ค้างนะพ่อค้าง
ฮะ
ค้างนำ อืมกระตดบ่ลูก มีแฮงเลยพี่น้อง พี่ลูกพี่พี่พี่ลูกพี่โตเอาโตลูกอืออือโอ้ยนี่เตียงออกข้างนอกมีน้ำปูแล้ว
เอ้ย
ดึงเสือลงแน่ทางล่างน่ะเอาดึงเสือลงแน่ลมพัดน่ะนะเออแน่เบิ่งผู้แน่เบิ่งพ่อโอ้ย
เออเดี๋ยวออกข้างนอกมีแห้งแล้วเนาะโอ้ยเท่าขี้ไล่
คันได้อยู่นอกกันแน่แหละ
โอ้ย บ่ได้ขี้ร้ายได้เนาะลูก
ว่าขี้ไล่มันกว่าเขาสิแอะ
เออ เท่าขี้ไล่
กินโลด
คนรอ
นมก็นั่งกินได้คันกินอยู่นอกนี่บุ
เท่าขี้ไล่
คนรอได้เนาะ
เท่าตาฮิป
คนรอได้
เท่าตั้งแมบ
ไปว่าเพิ่นขี้ไล่เบิ่งว่ากันว่าเพิ่นหลอนยิ้มแป้ยิ้มแป้ได้เกินแล้ว
เออ ทำหูเนาะทำหูอีพ่อบ่ได้ขี้ดื้อเนาะบ่ได้ขี้ดื้อจักดีเลยคนอายุสี่เดือนนี่
นอนจักโมงขึ้น
ไม่ตีหนึ่งบ่ตื่นตีห้าตื่นมาอีกนอนประมาณเที่ยงคืน
เออ
แน่นั่นแหละเพิ่นนอน
ตีห้ามันตื่นอยู่แล้ว
บ่
ตีห้าก็ต้องนอนต้องตื่นมากินนมแพมเพิร์ส
เออ ตื่นมากินนมแล้วก็นอนแล้วเปลี่ยนเป็นเพื่อนแล้วก็นอนใหม่ได้บัด
เออ ตื่นมาตีห้า
ปกติของเพิ่นดอกตีห้านะ
อืม
แม่กินข้าวแล้วลูกกินอีกไหมลูกนี่นี่ไหม
มันถือว่าแบ้
เอาตัวไหนเอาเดี๋ยวเอาไข่ลูกไข่ปุ้งเอาตัวไหน
อายุ
เอา
ไปกินให้อิ่มโลด
เอาละพี่น้องคลิปนี้ครับจะได้ขอลาไปแต่พี่น้องพี่น้องเนาะ
แบ่งมาบ่ทันนะ เอาแม็กไปหากับแม็ก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อสู่สวรรค์เนาะ
ตายเบิด
ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ
เวลามันแม็กเบิด
ขอให้ทุกท่านเย็นเป็นสุขมั่งมีเงินทอง
เอาแม็กนอนอยู่เทิง
สุขภาพแข็งแรงสมองสมบูรณ์เด้อสบายดีพี่น้องไก่สิพาล้างหน้าก่อน
อืม
ละมาจากโมงก็
จักเดียว
โอ้ยพอจะได้กลับเด้อลูกกันเนี่ยกลับปลาลูกแล้วพี่น้องเอ้ยออโต้ถือน้ำปูหาเด้อลูกเด้อเด้อลูกเด้อหอดดิน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะ
โอ้ย
กลับกันเด้
สมควรซื้อกระปุกเจ้านะ
อบักหล่า
<laughs> กระปุกน้อยสมควรนะกระปุก
อายพอติกลับป้าบักหล่าละเด้
เท่ากระปุกอันนี้นั่นมันโพดเท่ากระปุกนี่
อ เด้อลูกเด้อ เด้อลูกเด้อ
อืม
พ่อกลับกันเด้อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพ่อลงมาหาใหม่เด้อไปลูกเด้อ เออ บักหล้าคำแพง บักหล้าคำแพงคนตาหีบ
เบิ่ง
อะคนตาหี
พ่อมาหาเงินก่อนพ่อว่า
บ อะคนตาหีบนี่นะ
พ่อมาหาเงินก่อน หาเงินชื่อให้บักลานี่เลยนี่นะเนาะ
เมื่อก่อนเด้อ
ลิ้นมาโค้ง
อีพ่อสิเมียปากลากันเด้อ
เอาซะพ่อว่าสิ
กาบกาบ
บาดเจ้าของได้ยินเสียงแมว
ยัง ตัวนั้นบ่ทันได้ยินดอกตัวนั้น
มาดิใช้ เจ้าลิ้นอันนี้ให้เจ้าลิ้นซะ
บ่บ่อยาก
มาแตะพบ อันนั้นพุ่นแหละตะไก่พร้อมตะไก่พุ่นแหละ
ไก่เด้
อันนี้
บ่ได้ย้านอันนี้นะ
มีเสือ
โอ้ย
ย่านแต่บ่มีให้ข่อย
บ่โมงว่าการ์ตูนนะบ่เบิ่งเลยพังเพลงแดนเดียวนี่นะ พังเพลงแดนเดี๋ยวตัวเฮาตี